พี่ตอนพี่เล่นคนเดียวพี่ลดไหมพี่ลดเยอะไหมพี่ตอนที่เล่นคนเดียวอะ
ก็ลงนะ
ลด ลดเยอะหรือว่าลดน้อยอะ
30ก็มี20ก็มี
โอ้พี่ หนู14หนูลด35หนู14นะพี่ ไม่ใช่ไงพี่หนูรอคนใน stream เขาเล่นเสร็จไงหนูเลยเล่น14ไปก่อน เผื่อจะชนะ แต่โดนปืนลูกซองกุลูกซองรัวยิง แต่ทะลุเลย
มีสไนเขาแล้วนะ
สติอะไรพี่ หนูรอเขาหนูรอเขาเล่นเสร็จไงหนูจะไปเล่นกับเขาด้วยไง เขาจะมีเขาเป็นคนหนึ่งอะที่จะนอนแล้วแต่ หนูรอเขาเล่น
อ๋อรอ กลายไปแทนเขา
ใช่ หนูรอเขาจนไปเล่น Call of Duty แล้วไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็เล่น Call of Duty ด้วย
อืม
หนูก็งงเลยเอ้า
อืม
ไม่เล่น Call of Duty เห็นเอ๊ะทำไมเล่น PUBG เขาบอกว่าเขาเพิ่งเล่น PUBG ตั้งเขาเพิ่งเล่น PUBG เขาโหลดมาแล้วก็เขาไม่ได้เล่น PUBG เลย
อืม
เสียงเท้า ยังไง หนูงงนะเสียงเท้า ถ้าไม่มีนี่หว่า แล้วพี่เคยรอเขา stream เสร็จแล้วก็ไปเล่นคนเดียวก่อนไหม
ข้างหน้าตัวหนึ่งนะข้างหน้าตัวหนึ่งนะ ข้างหน้าเราตัวมันกำลังวิ่งเข้ามาในบ้าน
พี่ไอตัวนั้น skin ไหมขอดูหน่อย
ไม่มี
น่าจะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่น่ามี
ไม่รู้อ่ะพี่เดี๋ยวขอลองก่อนนะ
ไหนดูปืน
มีไหมพี่
ไม่มี
โอเคแปลว่ามันไม่มีสุดยอด
เพื่อน เพื่อนไปไหนเนี่ย บอดมาก
มันน็อกดาวน์นะพี่มันน็อกนะ ดูเจอแล้วพี่ตรงนั้น เจอพี่เจอเห็นแล้ว โดนอย่างเดียวอุ้ยพี่ตกใจนึกว่ามีอีก มันมี skin ไหมพี่ดูดิ skin ไหม มี skin ไหมพี่ดูหน่อย
ไม่มี
วันนี้ skin น่าจะไม่มีเหมือนกัน คือเมื่อกี้ถ้าเป็น skin ก็อยากได้เลย
อ๋อปกติเราจะไปรอเล่นรอ
ใช่เล่นรอเขา บางทีก็
อืม
ดู ดู TikTok รอเขาเล่นเสร็จ ถ้าเขาบอกว่ามาเล่นได้เลยหนูก็รีบเข้าเลยแต่ถ้าเป็นคนแย่ง หนูก็ ไม่รู้จะเล่นไม่รู้จะทำยังไงดี
อืม
หนูก็เล่นคนเดียวแต่เพื่อนหนูหนู หนูเล่นคนเดียวจริงพี่แต่ถ้าหนูเจอคนที่เล่นกับหนูได้อะหนูจะชวนเขามา
อืม
แต่อยู่ดีๆเพื่อนหนูมันก็ทักมาว่า เล่นกับเล่นเล่นไหม เพื่อนหนูมันชอบทักมาตอนที่หนู กำลังเล่นกับคนอื่นอยู่ไงแล้วก็บอกว่าเล่นแล้วเพื่อน
อืม
แล้วเพื่อน แต่บางทีหนูก็หลับแต่หนูบางทีก็หลับ แล้วก็หนูก็ไม่ได้ยินเสียงพี่หนูก็ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนด้วยไง เพื่อนมันทักมาหนูก็ไม่ได้ยิน
อืม
หนูเลยไม่มีเพื่อนเล่นเลย
เพื่อน เพื่อนก็นอนดึกเหมือนกันนะ
โหพี่อย่าพูดเลยเพื่อนหนูนอนตี
มีตัว
4 นะ
มีตัวข้างหน้า
ในห้องน้ำใช่ปะ ไม่โดนสักนัดเลย มาดูกันว่ามัน
เพื่อนนะ
มันจะมาเอ้ยพี่ หนูเจอละเห็นละใช่ปะโอ้ไม่ใช่ หนูตกใจนึกว่าเพื่อนมัน พี่ว่าหนูเห็นไออิดเนี่ยเป็นเพื่อนมัน
อืม
หนูตกใจจริงเมื่อกี้ พี่เล่นถึงกี่โมงอะ
แล้วแต่บางวัน ถ้าเราไม่เล่นด้วยพี่ก็ ลงละ
นี้หนูอันนี้หนูน่าจะเล่น
สองสามชั่วโมง
เฮ้ยพี่ตี 1แล้วเหรอตี 2หนูน่าจะเลิกแล้วมั้งเนี่ย พอเดี๋ยวแม่ด่า โหพี่บอกเลยพี่หนูนอนถึงตี 3อ่ะ
อืมนอนตีสาม
บางทีบางทีพี่บางทีแต่ถ้า นอนไม่ดึก แต่ถ้าหนูง่วงมากเลยหนูจะนอนแค่2 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะ
ตื่นกี่โมงเนี่ย
หึ ตื่นกี่โมงวะ7 โมง นอนดึกแต่ตื่นเช้าเป็นไงพี่
เจ๋ง
ไอ ไอพี่ตื่นกี่โมงอะ
ตื่น8 โมง
8 โมง
ไปทำงานเนี่ย
อ๋อ พี่เลิก2 ทุ่ม
ไม่เลิก
ใช่ปะ
6 โมง
โมง6 โมงพี่ก็ stream เลยเหลือเรียนเลย หก หกโมงพี่ก็ไปอาบน้ำ แต่งตัวแล้วก็มา stream น่าจะเท่าไหร่ไม่รู้อะน่าจะ1 ทุ่มพอดีอะ พี่อุ้ยหอมมา พี่หอมระวัง ก่อนนะ อืม ช่วงนี้หนูไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะเพื่อนหนูมันชอบไอมีคนนึงนอนหลับนอนเร็วมาก ชื่อว่าเต้ นอนเร็วที่สุดละนอนน่าจะ4 ทุ่มอะแต่เต้กับหนูเนี่ย นอนนอนน่าจะ ตี 2
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่มีคนเลย ที่พี่ยิงไปเมื่อกี้พี่หลานหนูทั้งนั้นเลย
เอ้าเหรอ
ใช่พี่ ตอนแรก พี่เป็นคนใช้ลูกซองยิงสองตัวแตกเลย เออพี่แอบพี่แคมป์ตรงนี้ว่ะพี่แคมป์ตรงนี้พี่แคมป์ตรงนี้ ไอ้ตรงถังขยะ ตรงนี้ดีไหมพี่แคมป์ตรงเนี้ย
Almost ready.
พี่ว่าแคมป์ตรงนี้ดีไหม
ดีไหมอะดี
ดีแต่หลังคาเนี่ยจะเอายังไงดี มีคนไหมอะดูเฮ้ย
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
มีตัว
มีตัว พี่ตัวสวย สวยพี่ไฟที่มันบอกว่าสีแดงมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้ มีคนไหมกดนะเออ เฮ้ยตรงนี้มีคนเหรอเดี๋ยวไปหา
แบตจะหมดอ่ะทำไมมันดีเลย
พี่เอา sniper ไหมพี่ sniper ที่มันแบบมีกล้องนั่นอะกล้องความร้อนอะ
อ๋อ เราไม่ถนัดอ่ะ
พี่เป็นไง ไม่ถนัดพี่หนูถนัดแต่ปืนกล ปืนแต่บางครั้งหนูก็ถนัดถ้าเป็นด่าน
The revived flight will arrive
ที่แบบ ไกลอะหนูถนัดอยู่พี่ปืนนี่ตัวนี้มี
1 minute.
skin ไหม
มีสีฟ้าที่เราซื้ออยู่มี
ใช่ใช่เพราะหนูเอามาอยู่แล้ว แต่ทำไม skin อื่นหนูไม่มีอ่ะ หนูยังงงเลย พี่ขึ้นรถกันพี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เหลือว่า
ขึ้นรถขึ้นรถ
เนี่ย ตัวข้างหน้ามีตัว
ขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวพี่ หนู ที่หนูชอบดูคือ พี่ไอ้ดอกพี่ไอ้ดอกพี่อย่าเพิ่งไปนะ
มีตัวเหรอ
ไม่รู้จะมีตัวเปล่าตรงไอ้ดอกมันอยู่กลางสนามเลย อ้าทำไรอ่ะ พี่เคยดีป่ะพี่เคยดูแล้ว stream คนอื่นใช่ป่ะ แล้วพี่เห็นว่ามีเขาเยอะกว่าหนู แล้วพี่ก็ออกว่าหนูกลัวกลัวกลัวเขากลัวไม่ได้เล่นด้วยไงใช่ป่ะพี่เคยเป็นแบบนั้นไหม
ไม่อะพี่ไม่เคย พี่ก็มาเล่นเอง รู้อยู่แล้วว่าเขาขอก็ไม่เล่นไม่ทัน
คนดู ใช่พี่เพราะคนดูเยอะด้วย
ถ้าเล่นเขาไม่ทัน
แต่หนูมีคนหนึ่งที่เล่นกับหนูได้คือพี่เฟรมเพราะเขามีคนดูน้อยอยู่แต่เขา หนูชอบเล่นกับเขา สนุกดี
อืม
เขาเล่น Free Fire แต่เขาก็ ที่ทุกคนปอนอะ อ๋อรถ ตกใจมากคนนี่ พี่เงียบไว้นะพี่ดูคนก่อน
The revived flight will arrive in 1
เรียกหมาดีไหมพี่เรียกหมาไหม หนูกลัวคนมันอยู่ข้างหลังบนเขา โอ้
ใจเย็นใจเย็น
โหใจเย็นรถใจเย็นรถ
มันอยู่ใกล้ๆ
ปล่อยพี่ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เหมือนจะมีตัว
ดีนะหนูใส่ ไปนะรถ
Chip terminal is almost ready.
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ วงมันบีบแคบ
เราจะเล่นขอบวงใช่ไหมพี่
เราจะเอาใกล้ๆที่หนึ่งที่สุด
เราจะเอาที่
The safe zone is collapsing.
สองห รือว่าที่สามหรือว่าที่สี่นั่นแหละใกล้ที่หนึ่งดี
Has been delivered.
แต่เราน่าจะได้ที่ได้ที่ เราจะได้ที่15ชัวร์เลยพี่ ที่15ชัวร์เลยเพราะที่หนึ่งเราน่าจะไม่ไหว
ไหวสิ
จะไหวแล้วพี่ หนูเล่นกากนะพี่
เราเล่นสู้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ หนูไม่ได้ sniper มาด้วยไงแต่หนูไม่เล่นไงเพราะมันเล่นยากเล่น
Flight arrives in 1 minute.
sniper อะ อืม พี่ไอดอปตกแล้วอะไปเอาไอดอปไหมหรือว่าจะ ไงดีพี่
เรามีได้เกาะสามยัง
ได้เกาะสามแล้ว
โอเค ไม่เป็นไร เราขอ
เอาพี่ยังไม่ได้เกาะสามเหรอ
อย่าง
หนูว่าพี่ได้เกาะสามแล้ว พี่วงมา พี่รถตอนนี้มากูเดินกูเดินกูเดิน พี่วงพี่วงวง วงวงกิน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 
Adrenaline shot now.
เดี๋ยวพี่สองตัวเลย มันทำอะไรอ่ะ
เรื่องมันเขา
มันทำอะไรอ่ะพี่เมื่อกี้
I'm down.
ขอลง ไปเลยไปเลยไปเลย
Your teammate has been killed.
ระวัง
Killed.
โอ้-1ที่เจ็ดไม่ได้ที่เจ็ดใกล้ๆที่